ทุ่มครับ ทุ่มครับ บุญทุ่มครับ อันนี้เป็นพลายบุญทุ่มนะคะ ที่เขายังตกมันอยู่ ตกมาสี่เดือนแล้วนะคะ เขายังไม่หายตกมันเลยค่ะ ทุ่มครับ หวัดดีหน่อยเร็วหวัดดีสวยๆครับ โอ้ย